สถานการณ์ล่าสุดต้องใช้คำว่าหน้าขนลุกขนชัน กับสภาพของกองทัพเขมรที่ทอดทิ้งกำลังพลของตัวเองให้ตายเกลื่อนแนวรบ โดยที่ผู้บังคับบัญชาไม่คิดจะเหลียวแล และในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ยังคงเสริมกำลังเข้ามาไม่หยุด ละเมิดกฎทุกอย่าง และปฏิเสธข้อเท็จจริงอย่างน่าไม่อาย แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่มีใครคบพวกเขาอีกต่อไปแล้ว ล่าสุด กองทัพไทยได้ออกแถลงการณ์ที่ชัดเจนและรุนแรงที่สุด แสดงความผิดหวังกับรัฐบาลกัมพูชาที่ปฏิเสธข้อเท็จจริง พร้อมกับยืนยันด้วยหลักฐานที่แน่นหนาว่า ทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงเข้ามาที่ฐานทหารไทย บริเวณภูมะเขือและช่องอานามา เมื่อคืนวันที่ 29 กรกฎาคม การที่ฝ่ายเขมรปฏิเสธข้อเท็จจริงเหล่านี้ ไม่ใช่แค่การเพิกเฉยต่อหลักฐาน แต่ยังเป็นการบั่นทอนความเชื่อมั่นของกลไกสันติภาพในเวทีโลก และที่เจ็บที่สุดคือ กองทัพไทยได้ตบหน้าฮุนเซนและฮุนมาเน็ตอย่างจัง ด้วยการชี้ให้เห็นว่า การที่ทหารเขมรบางหน่วยยังคงใช้อาวุธหลังการหยุดยิง มันสะท้อนถึงความไร้ประสิทธิภาพของกองบัญชาการและขาดวินัย หรือไม่ก็ความมีผู้เจตนาปล่อยให้เกิดความรุนแรงเพื่อหวังผลทางการเมือง พูดง่ายๆก็คือ กองทัพไทยกำลังบอกกับโลกว่า รัฐบาลกัมพูชามันอ่อนแอจนไม่สามารถควบคุมทหารของตัวเองได้ ยิ่งไปกว่านั้น กองทัพไทยยังแฉอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันแสดงให้เห็นว่าทหารกัมพูชาในแนวหน้าถูกทอดทิ้ง ขาดการดูแลและการส่งกำลังบำรุง จนมีทหารหลายนาย ยอมวางอาวุธและมอบตัวต่อทหารไทย เพราะพวกเขาทั้งเหนื่อยล้า หวาดกลัวและหิวโหย ซึ่งทั้งหมดนี้คือสภาพที่แท้จริงของกองทัพที่ผู้นำของพวกเขาภาคภูมิใจนักหนา และในขณะที่กัมพูชากำลังถูกโดดเดี่ยว เวียดนามก็ได้แสดงท่าทีที่ชัดเจน รัฐมนตรีต่างประเทศของเวียดนามได้เดินทางมาเยือนไทย พร้อมกับแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์ และประกาศพร้อมที่จะมีบทบาทสนับสนุนการแก้ไขความขัดแย้ง และสนับสนุนการดำเนินงานทางการทูตของไทยอย่างเต็มที่ นี่คือการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันดี และเป็นการเลือกข้างที่ชัดเจนที่สุดว่าเวียดนามยืนอยู่ข้างประเทศไทย แต่ถึงจะถูกโดดเดี่ยว กัมพูชาก็ยังไม่หยุดเล่นละคร พวกเขาเชิญคณะทูตจาก 13 ประเทศไปดูซากอนุสาวรีย์ตาออมที่พังเสียหาย แล้วกล่าวหาว่าเป็นฝีมือของไทย แต่ที่น่าตลกก็คือ ข้อเท็จจริงจากสื่อเขมรเองนี่แหละครับที่ระบุว่าเป็นฝ่ายกัมพูชาที่ยิงปืนใหญ่พลาดไปโดนเอง ความโกหกและความหน้าด้านของพวกเขามันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ และสุดท้ายเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเพื่อนบ้านที่ไม่น่าไว้วางใจ กระทรวงกลาโหมไทยก็มีแผนที่จะจัดหายุทโธปกรณ์ใหม่ถึง 50 ชนิด ในวงเงินประมาณ 10,000 ล้านบาท เพื่อทดแทนของที่ใช้ไป และเสริมศักยภาพให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพราะเราต้องยอมรับความจริงว่าปัญหานี้มันคงยังไม่จบลงง่ายๆ คุณคิดว่าการที่เวียดนามออกมาแสดงท่าทีสนับสนุนไทยในครั้งนี้ จะส่งผลกระทบต่อดุลอำนาจในอาเซียนอย่างไร และคุณเห็นด้วยกับการจัดซื้ออาวุธใหม่ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือหรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องตามกระแส Podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ